เทรดไม่เก่งเทรดไม่แม่นเนี่ยแนะนำสองเทคนิคนี้เลยครับผมบอกเลยว่าทุนน้อยก็ทำได้เนาะไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ก็ทำได้นะครับผมก็แนะนำให้ดูคลิปนี้เลยมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ คืองี้ครับผมการที่เราจะเทรดเก่งหรือเทรดแม่นเนี่ยมันต้องมีสองอย่างนี้ควบคู่กันไปครับก็คือการจัดการเงินแล้วก็เทคนิคการเทรดครับ ยกตัวอย่างครับถ้าเรามีเทคนิคการเทรดอย่างเดียวเนี่ยเราไม่มีการจัดการเงินเลยนะครับเรารู้เลยว่าตรงนี้เนี่ยกราฟจะขึ้นกราฟจะลงนะครับผมเราเทรดกำไรได้เยอะก็จริงแต่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะผมกราฟมันไม่เข้าเทคนิค เราก็จะอาจจะล้างพอร์ตก็ได้เลย stop loss ที่เราตั้งไว้ก็ได้หรืออาจจะหมดตัวเลยก็ได้แบบนี้ครับผมอาจจะทำให้เราเนี่ยเจ๊งเลยก็ได้ในตลาดนี้แต่ถ้าเรามีการจัดการเงินเข้ามาเนี่ยเราชนะเท่านี้เราหยุดนะเราแพ้เท่านี้เราหยุดนะเราต้องได้กำไรเท่านี้เราถึงจะหยุดประมาณนี้ครับผมการจัดการเงินเนี่ยก็เลยสำคัญในตลาดนี้มากๆตลาด binaryoption เนี่ยบอกเลยว่ามันเสี่ยงมากๆครับผมอยู่มาเจ็ดปีเนี่ยบอกเลยว่ายัง stop loss เลยนะครับผมการ stop loss เนี่ยเป็นเรื่องปกติอย่างที่โค้ชคอปเตอร์บอกเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะบอกเกี่ยวกับการจัดการเงินนะครับผมที่โค้ชคอปเตอร์ได้ลงอาทิตย์ที่แล้วเป็นไฟล์ Excel นะครับผมเดี๋ยวผมจะมีแจกด้วยนะครับผมรอดูกลางคลิปได้เลยว่า เราจะขอไฟล์นี้จากไหนนะครับผมก็ไฟล์ Excel นี้นะครับผมบอกเลยว่าโค้ชคอปเตอร์ทำไว้ดีมากๆถ้าใครอยากจะรู้ลึกเนี่ยก็สามารถไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับผมหรือถ้าใครอยากดูสรุปเนี่ยก็สามารถไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนเทคนิคการเทรดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งปันให้ในคลิปนี้เลยนะผมบอกเลยว่ามือใหม่ก็ดูได้มือเก่าเนี่ยบอกเลยว่าเอาเทคนิคนี้ไปพัฒนาเพิ่มเติมต่อได้เลยโอเคครับผมไปดูกันเลย มาครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปเทรดจริงเนี่ยเรามาดูวิธีการตั้งค่ากันก่อนดีกว่าครับการตั้งค่าเนี่ยเราจะตั้งค่าได้ทุกโบรกเกอร์เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น iqoption quotex หรือ olymptrade เนี่ยเราสามารถตั้งค่ากราฟตามนี้ได้เลยนะครับหรือใครใช้โบรกเกอร์อื่นก็ตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยถ้าใครยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับสามารถสมัครลิงก์ใต้คลิปอยู่นี้ได้เลยครับก็จะมีทั้งหมดสามโบรกเกอร์เช่นกันครับ iqoption quotex แล้วก็ olymptrade ครับ ก็ทั้งสามโบรกเกอร์นี้เนี่ยถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับบางโบรกเกอร์ก็จะให้ดาวน์โหลดแอปนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็น พี ซี เนี่ยมันก็จะให้ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านได้เลยเมื่อกรอกเสร็จปุ๊บมันก็จะให้เข้าไปสู่หน้าต่างการเทรดให้เราลองใช้บัญชีทดลองการเทรดกันก่อนนะครับถ้าเราถูกใจเนี่ยค่อยฝากเงินไปได้เลยนะครับมีทุกธนาคารไทยเลยนะครับโอเคครับมาเริ่มวิธีการตั้งค่ากันเลยดีกว่า วิธีการตั้งค่าก็ง่ายๆครับเราจะตั้งค่ากราฟเนี่ยจากรูปแบบเส้นใช่ไหมครับเราจะตั้งค่าเป็นรูปแบบแท่งเทียนครับ แล้วก็ time frame เนี่ยเราจะตั้งค่าไปที่หนึ่งนาทีครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราไปที่ตัวชี้วัดด้านล่างสุดครับตัวชี้วัดเนี่ยเราจะตั้งค่าไปที่ moving average ครับแล้วก็ไปที่เส้นค่าเฉลี่ย เป็นค่าห้านะครับผมค่าเนี้ยตามปกติเลย เอส เอ็ม เอ นะครับผมสีตามใจชอบ โอเคเราก็จะได้หน้าตากราฟประมาณนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเทรดเลยดีกว่าครับว่าการเทรดเนี่ยเป็นยังไง มาครับผมเรามาเริ่มในเรื่องของการจัดการเงินกันก่อนนะครับ การจัดการเงินเนี่ยผมจะยกคลิปนี้ของโค้ชเตอร์มาเลยนะครับผมก็คือเป็นคลิปเกี่ยวกับการจัดการเงินแบบ อาร์ อาร์ ครับ R ต่อ R ก็คือ Risk Reward Ratio เนาะผมจะอธิบายให้สั้นๆ ง่ายๆครับผม อาร์ อาร์ คืออะไรนะผมคืออัตราส่วน อย่างเช่น หนึ่งต่อสองเนี่ยเรายอมขาดทุนได้ที่ หนึ่ง ส่วน แต่ถ้าเราได้กำไรเนี่ยเราต้องได้กำไร สอง ส่วน ฟังดูมันอาจจะดูเหมือนยากใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมทำมาหลายคลิปมากกับโค้ชคอปเตอร์เนาะในคลิป YouTube เนี่ยมี ห้าร้อย กว่าคลิป ผมทำมาแล้วเนี่ยเกือบทุกคลิปเลยก็ว่าได้ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็แค่ไม่ได้บอกให้ทุกคนได้ทราบว่าการเทรดแบบนี้เนี่ยคือ R ต่อ R เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อาร์ อาร์ คืออะไร มาดูกันเลยครับ มาที่ตารางตัวนี้ครับ อาร์ อาร์ นะครับผมโคคอปเตอร์เนี่ยตอนนี้ที่ผมในภาพเนี่ยก็จะลงไปที่ สามร้อย บาทเริ่มวันนะครับผม จบวันเนี่ยที่ หนึ่งพัน บาท อาร์ อาร์ ตรงนี้เนี่ยก็จะแสดงเป็น หนึ่งต่อ สองจุดสาม ครับโคคอปเตอร์บอกว่าถ้า อาร์ อาร์ ตรงนี้เนี่ยมากกว่า หนึ่งต่อสอง ขึ้นไป ถือว่ากำลังดีครับ ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นเนาะ แต่มันก็จะทำยากมากขึ้นด้วยนะครับผม อ่ากำไรเนี่ยมันก็จะโชว์อยู่ว่า เจ็ดร้อย บาท ขาดทุนที่ สามร้อย บาท อ่ากำไร เจ็ดร้อย ก็คือ สอง ส่วนของ สามร้อย ตรงนี้เราไปใส่เลขอะไรก็ได้ครับ อยู่ที่ความถนัดของเราแล้วก็อยู่ที่เงินของเราเนาะ อย่างเช่นเริ่มวันเนี่ยผมจะใส่ที่ หนึ่งร้อย บาทแล้วกัน จบวันเนี่ยที่ สามร้อย บาท ก็จะเป็น อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสาม แต่ถ้าถามว่าทำได้ไหม ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม แต่การจะทำได้ไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่เทคนิคการเทรดเนาะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะแบ่งปันเทคนิคการเทรดให้ด้วยนะครับผม จะได้เอาไปเทรดกันทำกำไรกันได้เนาะ โอเคครับผมมาที่ตารางตัวนี้ครับ ตารางตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครเทรดแบบ winning martingale นะผมก็สามารถดูตรงนี้ได้ ถ้าใครอยากจะลองเทรดเนี่ยก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ การเทรดแบบ winning martingale ก็คือนะครับผมมาที่เปอร์เซ็นต์กำไรก่อน เปอร์เซ็นต์กำไรตรงนี้เนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเช่นว่ากราฟเนี่ยเราเปิดมาเนี่ยมันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะ มันก็จะเป็น แปดสิบห้า แปดสิบเจ็ด บ้างนะครับ ไม้แรกที่เราลงเนี่ยเราก็จะลง สามร้อย บาทใช่ไหมครับ อ่า ลง สามร้อย บาทปุ๊บ ถ้าเราชนะเราก็จะได้กำไรอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า บาท สามร้อยบวกสองร้อยห้าสิบห้า ในพอร์ตเราก็จะมี ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทใช่ไหมครับ ไม้ที่สองเนี่ยก็จะคือทุนบวกกับกำไรเมื่อกี้นะครับผม เมื่อเราชนะเราจะได้กำไรประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบหก บาท ซึ่งสองไม้เนี่ยเราก็ได้กำไรต่อวันเรียบร้อยแล้ว เท่ากับ อาร์ อาร์ เลยนะครับผม หนึ่งต่อ สองจุดสาม ที่โค้ชคอปเตอร์บอกว่ากำไร เจ็ดร้อย ขาดทุน สามร้อย ประมาณนี้ แต่ถ้าใครเนี่ยไม่มั่นใจกับการเทรด Winning Martingale เนี่ยก็เทรดไม้ละร้อยก็ได้ ไม้ละ ห้าสิบ ก็ได้ แล้วแต่บุคคลนะครับผม แล้วการเทรดแบบ Risk Reward Ratio เนี่ยหรือ R ต่อ R เนี่ยดียังไงนะผมมาดูตารางตรงนี้เลย มาดูตารางด้านนี้เลยครับ ตารางด้านนี้เนี่ยโค้ชคอปเตอร์ก็จะแบ่งไว้ว่าแบบแผนแล้วก็แบบความจริงเนี่ยมันต่างกันยังไงนะผมมาแบบแผนเนี่ยต่อให้เราชนะ สิบ วันนะผมแล้วก็แพ้ ยี่สิบ วันไปเลยนะครับผมเราก็ยังได้กำไรอยู่ หรือเราอาจจะได้กำไรนิดหน่อย หรืออาจจะเท่าทุนนะครับผมแล้วแต่ อาร์ อาร์ ที่เราตั้งเนาะแต่ความจริงเนี่ยเราไม่ชนะ สิบ วันติดอยู่แล้วเนาะเราอาจจะมีชนะบ้างแพ้บ้าง ชนะบ้าง แพ้บ้าง อาจจะแพ้ สอง วันบ้าง ชนะ สอง วันบ้างแบบนี้ ต่อให้เราเนี่ยชนะ สิบ วัน แพ้เนี่ยยี่สิบวันไปเลย เราก็ยังได้กำไรอยู่เหมือนเดิมครับ อ่า การเทรด R ต่อ R เนี่ยดีอย่างนี้นี่เองนะครับผม ลองเอาไปใช้กันดูเนาะ สังเกตดูเลยว่าในคลิปของผมเนี่ยห้าร้อยกว่าคลิปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผมหรือคอมพิวเตอร์ลงเนี่ย จะเทรดแบบนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วถ้าใครอยากได้ตารางนี้เนี่ย ก็สามารถแอดไลน์ Number nine Option ได้เลย แล้วก็พิมพ์ข้อความตามนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวทางแอดมินเนี่ยก็จะส่งวิธีการดาวน์โหลดให้นะครับ ส่วนถ้าใครเนี่ยทำเป็นอยู่แล้วนะครับผม เรียนในเรื่องของ Excel มา เก่งในเรื่องของทำ Excel อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถลองเอาเทคนิคนี้เนี่ยไปทำเองได้เลยนะครับผม ทำไม่ยากนะครับผม แต่ถ้าใครเนี่ยขี้เกียจทำหรือทำไม่เป็นนะครับผม สามารถทักมาขอได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยเราไปดูเทคนิคการเทรดกันดีกว่าครับผมว่าเราจะมีเทคนิคการเทรดยังไงให้มันเทรดได้กำไร เพื่อเอามาใช้กับ R ต่อ R นี้นะครับผม มา มาดูกันเลย มาครับผมมาในช่วงของที่เราจะแบ่งปันเทคนิคการเทรดกันแล้วเนาะ เทคนิคการเทรดของผมเนี่ยผมก็ใช้เทคนิคเดิมเลยนะครับผม SMA ห้า เนี่ยผมใช้มาแล้ว หกเจ็ด ปีเลยก็ว่าได้ SMA ห้า เนี่ยวิธีการตั้งค่าผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะ ก็คือเราจะใช้กราฟเป็นกราฟแท่งเทียน time frame หนึ่งนาที แล้วก็ indicator เป็นเส้นค่าเฉลี่ยแล้วก็เป็นค่า ห้า เราก็จะได้เส้นประมาณนี้นะครับผม การเทรดเนี่ยเราจะเทรดอยู่ สอง ลักษณะนะครับผม ก็คือหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของเส้นโค้งขึ้น สองเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของเส้นโค้งลงนะครับ เส้นโค้งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างรูปให้ดูตรงนี้ เส้นโค้งขึ้นเนี่ยเราต้องเทรดในรูปแบบที่กราฟเนี่ยเป็นลักษณะของเทรนขึ้น หรือกราฟเนี่ยมีโมเมนตัมขาขึ้น หรือแท่งเขียวเยอะๆนั่นเองนะครับผม เมื่อเส้นโค้งขึ้นแล้วนะครับผม เราก็รอกราฟอยู่บนเส้น แล้วเราก็สามารถกดขึ้นได้เลย ประมาณนี้ อาจจะต้องดูแนวรับแนวต้านอะไรเพิ่มเติมด้วยนะครับผม ดูในเรื่องของ trend line เพิ่มเติมด้วย เดี๋ยวเรามาดูในลักษณะของเส้นโค้งลงกันบ้าง เส้นโค้งลงเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือเส้นเนี่ยก็จะโค้งลงมา เห็นไหมผมว่าเส้นโค้งลงมาทุกกราฟเลย เมื่อเส้นโค้งลงมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถหาจุดเข้าเทรดได้เลย โดยการรอกราฟเนี่ยอยู่ใต้เส้นก่อน เมื่อกราฟอยู่ใต้เส้นแล้วเราก็สามารถกดเข้าออเดอร์ได้เลย ประมาณนี้ครับผม อาจจะต้องดูแนวรับแนวต้านเพิ่มเติมด้วยนะผมว่า เส้นโค้งลงเนี่ยอยู่ในแนวต้านหรือเปล่านะครับผม ถ้าอยู่ในแนวต้านแล้วเราก็สามารถกดลงได้เลย อยู่ในเทรนลงหรือเปล่า นะครับผม ประมาณนี้ รูปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเอามาจากในกลุ่ม วี ไอ พี Signal นะครับผม ผมก็เอาจากในกลุ่มเนี่ยมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ดูนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปเทรดกันเลยนะครับผมว่าคลิปแต่ละคลิปเนี่ยผมใช้ อาร์ อาร์ เท่าไหร่ แล้วก็ใช้เทคนิคอะไรเส้นโค้งขึ้นหรือเส้นโค้งลง เดี๋ยวผมจะแปะรูปให้ดูนะครับผม โอเค เราไปดูคลิปกันเลยครับ มาเริ่มที่คลิปนี้กันเลยครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยทุนที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ อาร์ อาร์ Risk Reward เนี่ยเราจะเริ่มต้นที่ หนึ่งต่อห้า เนาะ ก็คือแพ้เนี่ยได้ที่ ยี่สิบ เหรียญ แล้วก็กำไรเนี่ยเราต้อง หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ก็คือ หนึ่งต่อห้า นั่นเองนะครับผม โอเค เราจะเทรดแบบ Winning Martingale ครับ ก็คือชนะทบไปเรื่อยๆเนาะ โอเค ก็เราจะ Winning ทั้งหมด สาม ไม้นะครับผม ไม้แรกเนี่ยผมจะเริ่มที่ สิบ เหรียญก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยผมกดขึ้นเพราะอะไรครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะก็คือ เอส เอ ห้า เนี่ย ถ้าเส้นโค้งขึ้นแล้วเนี่ย เราก็ต้องรอเทรนขึ้นใช่ไหมครับ พอเป็นเทรนขึ้นกราฟอยู่บนเส้นแล้ว เราก็สามารถกดขึ้นต่อได้เลยครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค มาต่อที่ออเดอร์ที่สองครับ ออเดอร์ที่สองเนี่ยจริงๆผมต้องกดไปประมาณ ยี่สิบแปด ใช่ไหมครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมน่าจะกดผิดเป็น สามสิบแปด เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราขาดทุนได้ที่ ยี่สิบ เหรียญอยู่แล้ว ถ้าเรากดไม้นี้แล้วเราแพ้เนี่ย เราก็ต้องหยุดวันนี้เลยนะครับผม เพราะว่าเราขาดทุน ยี่สิบ เหรียญเนาะ แต่ถ้าเรากดแล้วเราชนะเนี่ย แปลว่าเราจะได้กำไรมากกว่า สอง เท่านั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็กดไปละนะครับผม ตรงนี้เนี่ยสังเกตว่ากราฟเนี่ยทะลุแนวต้านขึ้นไปแล้ว คาดว่าจะไปหาแนวด้านบนต่อนะครับผม และที่ผมเข้าเดอร์เนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเส้น เอส เอ ห้า เนี่ยโค้งขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็กราฟอยู่บนเส้นเรียบร้อยแล้ว แท่งเขียวเนี่ยแรงซื้อเนี่ยมาเต็มมาแรงเลย เราก็สามารถกดขึ้นต่อได้เลยครับ ประมาณนี้ โอเค ไม้นี้ผมก็ win ไปเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เหรียญแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเทรดต่ออีกหนึ่งไม้ครับ ไม้นี้จะเทรดที่ ห้าสิบสอง เหรียญก็พอแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกำไร ห้าสิบสอง เหรียญเนี่ยก็เยอะมากแล้วเนาะ ก็แทบแทบแทบจะเป็น หนึ่งต่อสามละ ตอนนี้ก็กดอีก ห้าสิบ เหรียญนะครับผม ก็คือถ้าเราแพ้ไม้เนี้ยเราก็จะเหลือ หนึ่งร้อย เหรียญไว้เล่นต่อนะครับผมในวันนี้เนาะ แต่ถ้าเราเทรด หกสิบ เหรียญ เจ็ดสิบ เหรียญไปเลยเนี่ย มันก็จะแพ้ไปเลย เพราะว่าเราตั้งเป้าไว้ที่ขาดทุน ยี่สิบ เหรียญนะครับผม โอเค ตรงนี้เนี่ยผมกดลงเนื่องจากว่าจากแนวรับเนี่ยกลายเป็นแนวต้าน แล้วกราฟเนี่ยขึ้นไปชนแนวพอดี แล้วก็ชนแนวไม่พอนะครับผมยังชนเส้น เอส เอ ห้า แล้วเส้น เอส เอ ห้า เนี่ยกำลังจะโค้งลง โอเค เราก็สามารถกดลงต่อได้เลย และที่สำคัญกราฟอยู่ใต้เส้นด้วยนะครับผม ไม้นี้ก็ win ไปนะครับ โอเค คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น อาร์ อาร์ แบบหนึ่งต่อห้า เนาะ ก็ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปนี้เนี่ยแบบละเอียดเลยนะครับผมก็ไปดูคลิปตรงนี้ได้เลยเนาะ ไปหาในช่องได้เลย ย้อนกลับไปประมาณ สองสาม คลิปก็เจอคลิปเทรดนี้แล้วนะครับผม เพราะว่าคลิปเทรดในวันนี้เนี่ยผมได้อธิบายอย่างรวดเร็วนะครับผมไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายนะครับผม เพราะว่าผมต้องพูดในเรื่องของการจัดการเงินด้วยแล้วก็เทคนิคด้วยนะครับผม ผมก็เพียงบอกได้แค่เบื้องต้นเนาะ แต่ถ้าใครอยากดูเทคนิคลึกๆเนี่ยก็ไปดูในช่องได้เลยนะครับผมมีเพียบ ก็เป็นไงกันบ้างครับผมในเรื่องของ อาร์ อาร์ Risk Reward Ratio เนาะ แล้วก็ในเรื่องของเทคนิค เอส เอ ห้า ผมบอกเลยว่าทั้งสองอย่างนี้เนี่ยผมใช้มาค่อนข้างที่จะนานมากครับผมอาจจะไม่ได้ค่อยพูดในช่องนี้เท่าไหร่นะครับผม อาจจะพูดในเรื่องของเทคนิคอย่างเดียวบ้างนะครับผมก็แต่วันนี้เนี่ยก็ได้มาบอกแล้วว่าเทคนิค R ต่อ R เนี่ยดียังไงนะครับผม แล้วก็ใช้งานยังไงเนาะ ก็ถ้าอยากดูลึกกว่านี้เนี่ยก็แนะนำให้ไปดูคลิปก่อนหน้าผมคลิปหนึ่งก็เป็นคลิปของโค้ชคอปเตอร์เนาะ ตรงนี้เนี่ยละเอียดมากๆ แนะนำให้ไปดูได้เลยเนาะ และที่สำคัญวันนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะศึกษาอะไรเพิ่มเติมเนี่ยในช่องของเราเนี่ยมีคลิปมากกว่า ห้าร้อย คลิป สามารถลองไปไล่ดูได้เลยนะผมไม่ว่าจะเป็นเทคนิค เอส เอ็ม เอ Mindset อะไรต่างๆเนี่ยการจัดการเงินโค้ชคอปเตอร์กับผมเนี่ยได้ลงไว้เพียบเลยนะครับผมแนะนำว่าให้ไปดูได้เลย ฟรี แต่ถ้าใครอยากจะศึกษาแบบลึกๆนะครับผมอยากเรียนแบบทางลัดจริงๆเนี่ยทางผมเนี่ยมีคอร์สเรียนนะครับผมก็คือคอร์ส Number nine Option นะครับผมเป็นแบบกลุ่ม วี ไอ พี เนาะก็จะเป็นการเรียนแบบชั้นสามเลเวลครับแต่ละเลเวลเนี่ยก็จะมีแบบทดสอบให้ทำด้วยนะครับผมถ้าทำผ่านเนี่ยก็จะได้ไปอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี Signal ครับกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะฝึกเทรดไปด้วยกันทุกวันเลยนะครับผมกลุ่มนี้เป็นการฝึกเทรดเท่านั้นนะครับโอเค ก็การฝึกเทรดเนี่ยก็จะราวๆประมาณสามทุ่มในกลุ่มก็จะมีประมาณสามร้อยคนนะครับผมก็เทรดไปด้วยกันทุกๆวันประมาณนี้ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมถ้าถูกใจก็กดติดตามช่องของเราให้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ